คำ ภูซาง ปงและป่าแดด
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแปลงซ่อมกันไปรอบนึงละ อยู่ปักใหม่นี่นะครับ เพราะวันนี้มันน้ำมันล้นตลิ่งเลย
กำลังพลจาก
ร่วมแรงร่วมใจนะ
ตำบลสอยกวาง แม่ลาว ตำบลเวียง เชียงคำ อุ่นเย็นประมาณห้า
ครับ หนักสุดตี้ไหนครับ
หนักสุดตี้เนี่ยครับ
ตี้นี่
แต่ว่าบ้านปี้นี่เป๋นน้ำมาเร็วไปเร็ว
ครับ
บ้านปี้หมู่ 1 กับหมู่ 10 ครับ ตอนนี้แห้งแล้ว แห้งแล้ว ก็จะมีเทศบาลเอารถน้ำไปสองคัน
ครับ
ไปล้างแล้วครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารจาก 117 นำก๋ำลังไปฟื้นฟูละ ตอนนี้อันนั้นอยู่ระยะฟื้นฟูละ
ครับ
แต่นี่ก็จะ
ตอนนี้สาเหตุหรือยังครับ
ก็คือสาเหตุก็คือมัน มันเบี่ยงน้ำออกบ่ได้นะครับ สาเหตุมันเบี่ยงน้ำบ่ได้ เพราะว่าน้ำมันมาจากตี้ตรงอะไรก็ตี้จุดฝายกวางเนาะ
จุดฝายกวาง
น้ำลาวมาจุดฝายกวางมันมาสองตี้ แต่มันจะมาหนักทางนี้
ครับ
หมูน้อย
ครับ
เกิดตักบิ๊กแบ็คเข้าไปใส่ ครับ ครับ แล้วก็เอาวัดไอ้เทศบาลกับสนับสนุนเรื่องหลักไม้ยูคาครับ เขาต้องแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนครับ แม้ว่าน้ำจะลด แต่ว่าเขาก็ต้องทำ ครับ นะครับ จากเดิมที่เขาตรงนี้เขาจะเอาไว้ข้างหน้า